โอเคค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะ วันนี้จะพามาดูวิธีการอัปโหลด อัปเดตแอปนะคะ เพราะว่าคนที่ยังไม่มี เครื่องมือมาให้นะคะ ก็มาดูกันนะคะ ว่าเราจะทำได้ยังไง ใน แอปของเราเนี่ยก็จะมีแอป Google Store นะคะ ถ้าไม่มีเราก็ไปดาวน์โหลดมานะคะ นี่ Google App Store วิธีการอย่างนี้ค่ะ คนที่มีแอป Facebook แล้วเนี่ยนะคะ เราจะต้องมีการอัปเดต regularly โอเค มีการอัปเดตอยู่เป็นประจำค่ะ เพราะว่า Facebook เนี่ยเปลี่ยนเร็วมาก เราก็ไปแบบนี้นะคะ เราก็ไปเนี่ยค่ะ เราก็กดที่ Google Store นะคะ แล้วก็กด Facebook นะคะ กด Facebook Facebook ธรรมดา ไม่ใช่ไลท์นะคะ นี่คืออันนี้ค่ะ นะคะ เนี่ย Facebook อันนี้ อัปเดต เรากดอัปเดตเข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เพิ่มมันมีบอกว่าแอปที่คุณไม่จำเป็นต้องใช้ Real ได้รับความ TikTok ดำเนินการต่อไป นะคะ แล้วเราก็ ลบไอแอปที่ไม่ใช้ออกไปซะนะคะ เพื่อความเบาค่ะของเครื่อง เพราะเครื่องนี่เวลาลงคลิป ลงเรียวลงคลิป มันจะใช้พื้นที่มากนะคะ อันนี้มันก็อัปเดตถูกไหมคะ อันนี้ดีมากเลยค่ะ นะคะ Samsung เนี่ยค่ะ อันนี้ Samsung Galaxy A3 ค่ะ เป็นรุ่นเก่าอันนี้นะคะ แต่อัน นี้เราไม่ไปค่ะ นี่จนจะเสร็จแล้วค่ะ 97% นะคะ พอเราได้ กดลงไปอย่างนี้ 100% นะคะ แล้วก็ มันก็จะอัปเดต Facebook ให้เรานะคะ Facebook อันเก่าอะค่ะ พอเราอัพเข้ามาอัปเดตตรงเนี้ย มันก็จะ อัปเดตโปรแกรมซึ่งมี ปุ่มต่างๆ ให้มันทันสมัยเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีเนี่ย ในการทำงานเนี่ยมันจะไม่สะดวกเลยค่ะนะคะ เพราะอุปกรณ์ที่ Facebook ส่งมาเนี่ย เราจะต้องมี mobile phone ซึ่งดีพอสมควรสำหรับจุ๋มนี่ไม่ได้ใช้ iPhone เลยนะคะ ใช้แต่ Android ซึ่ง Samsung Galaxy นี่ก็ อันนี้มีนะคะ มีอันนี้ค่ะ A5 Samsung Galaxy A5 นะคะ แล้วก็หัวไวหัวไวก็รุ่นเก่าแล้ว แต่สามารถอัปเดตได้ นะคะ นี่กำลังติดตั้งอยู่ค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เวลาเราใช้ mobile phone ไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ มันจะมี cache อยู่ใน mobile phone เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าคอมพิวเตอร์ของเราเอื่อยเอื่อยกดไลค์แล้วมันไม่เด้งขึ้นมาเร็วๆเนี่ยนะ เราก็ ปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่ มันจะทำให้หลัก คอมพิวเตอร์เนี่ยมันเคลียร์ cache ออกไปถูกไหมฮะ แล้วคอมพิวเตอร์ mobile phone ของเราเนี่ยจะ เร็วขึ้น นะคะสำหรับวันนี้ แค่นี้แหละค่ะ เนี่ยนะคะ ตอนนี้กำลังติดตั้งอัปเดต Facebook อยู่ เราทำแค่นี้เองค่ะ แล้ว Facebook ของเราก็จะมีปุ่มใหม่ๆเกิดขึ้น โอเคนะคะ พี่จุ๋ม ทำการอัปเดตไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยคุยกันทีหลังค่ะ ใครมีคำถาม อันนี้เราก็เปิดนะคะแล้วก็เปิด กดเปิดเวลาเสร็จแล้ว เราก็จะเข้ามาดู เนี่ยค่ะ อันนี้ก็รวดเร็วพอสมควรนะคะ นี่ก็มีคนเข้ามาคนที่เราต้องไปตอบเขาเนี่ย ประมาณ 22 คนแล้วนะคะ แต่เรากดเข้าไปดูเฉยๆนะคะ แล้วเราก็มาตอบตรงนี้นะคะ เรามาตอบตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะเขาบอกว่าคุณคนนี้เข้ามากดเรียวถูกไหมฮะ
I want to break free.
เนี่ยค่ะ เราก็เข้าไปตอบเขา เดี๋ยวพี่จุ๋มจะหยุดแป๊บหนึ่งก่อนเพราะว่า เนี่ยเพลงของ Queen เนี่ยนะคะ เป็นเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะคะ คนไหน เดี๋ยวพี่จะทำวิดีโอต่อไปนะคะ การเข้าไปเก็บเพลง โอเคนะคะ เอาวันนี้เท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ